กำเนิดขุนช้างขุนแผนนะคะ จะเป็นภาพวาดนะคะประติมากรรมฝาผนังนะคะ วัดป่าเลไลนะคะ ถวายตัวขุนช้างนะคะ ขุนไกรต้องโทษประหารชีวิตค่ะ ภาพนี้นะคะ นางทองประศรีพาพายแก้วไปอยู่เมืองกาญจนบุรีนะคะ เป็นการสร้างบ้านเรือนนะคะ นางทองประศรีพาเณรแก้วกลับสุพรรณบุรีนะคะ นางพิมพ์ใส่บาตรนะคะ เณรแก้วค่ะ นางพิมพ์เปื้องสบายนะคะ บูชากันเทศนะคะ พายแก้วเป็นชู้กับนางพิมพ์นะคะ ในไร่ฝ้ายนะคะ พายแก้วเข้าห้องนางพิมพ์ค่ะ พายแก้วเข้าห้องนางสายทองนะคะ พายแก้วแต่งงานกับนางพิมพ์ค่ะ คราวนี้เป็นภาพงานแห่ขันหมากมาสู่ขอนะคะ พายแก้วกับพญาเชียงทองรบที่เชียงใหม่นะคะ พายแก้วได้นางราวทองนะคะ ราวทองนะคะ ตัวละครในขุนช้างขุนแผนนะคะ ตัวละครนะคะ พิมพิลาไลยนะคะ นี่นางราวทองสวยมากเลยอ่ะ แก้วกิริยานะคะ
กล่าวคำถวายวาจาอิมานิมะยังภันเต
นางพิมพ์เปลี่ยนชื่อเป็นวันทองนะคะ
ภัตตานิ
โบราณบ้านเรือนนะคะ
สังฆทานานิ
แต่งงานกับขุนช้างนะคะ นางวันทองนะคะ
สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
พายแก้วเป็นขุนแผน
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
ขุนช้างขึ้นบ้าน
อิมาน
ขุนแผนิขึ้นบ้านขุนช้างนะคะ
ภัตตานิ สังฆทานานิ สปริวารานิ
กำเนิดกุมา รทองบุตรของนางบัวคลี่นะคะ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ
ขุนแผนตีดาบฟ้าฟื้นนะคะ
สุขายะ
ขุนแผนขึ้นเตียงขุนช้างกับวันทอง วันทองขุนช้างอันนี้ขุนแผนนะคะ ขุนแผนพาวันทองหนี ขี่ม้าไปนะคะ ขุนแผนพานางวันทองลงน้ำ ขุนช้างตามหานางวันทองนะคะ ขี่ช้างมานะคะ ผ่านบ้านเรือนต่างๆนะคะ ขุนช้างฟ้องว่าขุนแผนเป็นกบฏ ตอนต่อไป ขุนแผนพาวันทอง ไปหาพระพิจิตรนะคะ ขุนแผนนางวันทองนะคะแล้วก็พระวิจิตรค่ะ ขุนรามขุนเพชรเข้าจับกุมขุนแผนแต่กลับถูกฆ่า ขุนแผนติดคุกนะคะ กำเนิดพายงามค่ะ พายงามตามหาขุนแผน ถูกขังอยู่ในคุก นี่นะคะ พายงามอาสา นี่พายงามนะคะโตเป็นหนุ่มแล้ว ขุนแผนยกทัพนะคะ ขุนช้าง ตัวละครในวรรณคดีนะคะ พายงามได้นางศรีมาลาเป็นเมียนะคะ แต่งงานพระวัยพายงามกับศรีมาลานะคะ
ภิกขุสังฆัสสะ
สมเด็จพระพันวษาทรงชำระความขุนช้างกับพระไวยนะคะ ขุนช้างถวายฎีกานางวันทองทูลเป็นกลางไม่เลือกอยู่ฝ่ายใดนะคะ สมเด็จพระพันวษากิ้วนะคะตรัสสั่ง ให้ประหารชีวิตนางวันทองนะคะ ประหารชีวิตนางวันทองค่ะ เผาศพนางวันทองนะคะ นางสร้อยฟ้านางศรีมาลา ละเลงขนมเบื้องค่ะทำขนมเบื้องนะคะ นี่ค่ะ ตอนต่อไปค่ะนางสร้อยฟ้านะคะมหาเถระ ที่วัดพระยาเมนนะคะพระยาแมนนะคะ ทำเสน่ห์นะคะ พระไวยถูกเสน่ห์ค่ะ นี่พระไวยนะคะ พระไวยตีสีมาลานะคะและพายชุมพลค่ะ พลายชุมพลหนีออกมาหาย่าทองประสีนะคะไปบอกพ่อขุนแผนที่กาญจนบุรีนะคะ กุมารทองช่วยน้องพลายชุมพลไปเดินชมป่านะคะ พลายชุมพลมาถึงบ้านขุนแผนและนางแก้วกิริยาที่เมืองกาญค่ะ พลายชุมพลหนีแก้วกิริยาไปหาตายายที่สุโขทัยค่ะ
ภัตตานิ สะปะริวารา
พระยาสุโขทัยนะคะและนางจันเพ็ญนะคะรับขวัญพลายชุมพลนะคะ
ชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ
ขอมดำดินโผล่กลางลานวัดที่เณรพลายชุมพลกวาดอยู่ที่สุโขทัยนะคะ พลายชุมพล เสกมัดย่าให้เป็นยักษ์ใช้ให้มาหาพระกาญจนบุรีนะคะ มาหาพ่อที่กาญจนบุรีนะคะ พลายชุมพลตั้งศาลที่ป่าช้าทำพิธีเรียกผีโหงพายเตรียมไปสุพรรณบุรีค่ะ พลายชุมพลผูกหุ่นย่าแล้วเสกให้เป็นทหาร แล้วแต่งเป็นกองทัพมอญนะคะ พระพันวษาให้นางศรีมาลาไปตามขุนแผนและพลายชุมพลมาเข้าเฝ้า พลายชุมพล จับเสน่ห์ พลายชุมพลและบ่าวไพร่ช่วยกันจับตัวเถระขวานและเณรจิ๋วแต่หายตัวได้ เณรจิ๋วแปลงเป็นจระเข้แหกคุกหนีไปนะคะ สร้อยฟ้าศรีมาลาลุยไฟพิสูจน์ความจริงขณะตั้งครรภ์ เณรสร้อยฟ้าถูกเนรเทศระหว่างทางพบเณรขวานและเณรจิ๋วแอบดักลอบฟังข่าว พลายชุมพลปลอมเป็นจระเข้ สมเด็จพระพันวษาสั่งพลายชุมพลไปประหารชีวิตเณร